สิบสีบทสตรมหาสมัยสุดเอวเมีสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารตีกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเขนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิขุสเตหิสเพหิวารหันเตหิทัเสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยผู้เยนสันนิปติตาหูเติภะควันตังทัศนายยะภิขุสังคัญจา อะตะโกอตุนางสุทาวัสสากายิกานางเทวะนางเอตาทะโสอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิรวธุสมิงมหาวณีมหาตาภิโกสังเฆนะสัทธิปัญจมเตหิภิกขุสะเตหิสะเเพหิวะระหันเตหิสสะหิจะโลกะถาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปะติตาโหนติภควันตัง ทศนายภิกขุสังฆันจายานุนามยมปีเยนะปะคะวะเตนุปสังกมืยามาอุปสังกมิตวาปะคะวโตสันติเกปจักาธาภาเสยามาตีอัถโคตาเทวตาเสยตาปีนามะพลวาปุริโสสมันยิตังวาภาหังปะสาเรย์าปะสาริตังวาภาหังสมิเชย์า เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควาโตปุระโตปรตูระหังโสอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังโสเอกมันตังจิตโคเอกาภควาตาเอกาเทวตาภควาโตสันติเกเอมังคาทังอภาสิ มหาสมยโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมหาอิมังธรรมสมยังพิกพิกทักิตาเยวะอปาราชิตาสังขันติอัตาโคอปาราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตาพิกขวสมาทังสุกิตังอัตโนชุกามังสุ สารทีวานีตานิคหิตวาอินทริยานีรคันตตปันธิตาตตอทตโคปาราเทวตาปะขวันตตวตโตสันติเกมังคาทาั้งอภาสิเคตวาคิรังเคตวาปรีคังอินทขีรังโอจามะเมชาเตจรันตตสุทาวิมาลาจักขุมตา ุตันตาสุสูนาคาติอัตคอัปาราเทวตาภควาโตสันติเกมังคาทั้งอภัสเซเยเกกิภูทังสารนังคตาเสนาเตขมิสันติอภัยะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกัสกายังปริปูเรสันติตตอัตคุภควาภิกขุอมันเตเสเยปุเยนะ ิกเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตาคตังทัศนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเวหิสงติตามธานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเฮสงเสริญตาปิไม่หัง etarahniye pite pi kawe pavi ana katamat tanang arahanto sama te sampi pakawan tanang eta ta paramayewa wa te wata sani patita pavi tapi mayahang E tarahi kisami pi kawe namani ตัยสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทถาสาธุคังมานสิโรุธาภาสสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิคุภคะวตปจสโสสงภคะวเเอตตะทวุตา โลกมนุกสะมียทภูมาททสิตาเยสิตาคิริคภรังปหิตตาสมาหิตาปุธุสีหาวสลีนาลูมังสาภิชัมภูโนโอทาสมนาสาสุทาวิปัสสณํมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกภิระวะถเวตโตมนทยิสสทาสาวเกสาสนีระเต De wa kaya pikanta te wana tabi kao te caata pamagarung suutawa putat sa saasanang te smpa tu roh muyanang asa na tatsanang apik kesama mata kung sahatang aha Sataring atangke amanusa natasung. Apeke nanta mantaku ɗi sasa pa kutahu tanta sa panga a ya wawa wana cakuma ta toa mantagi sata sa wokke sasa ne rate wa te wakaya pi kanta kita gi sami anuku paso sata sahasa waiya ka อิติมันโตชุติมันโตอันนวันโตยสัสิโนโมทัมานาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวนางจัสาสหิมวตายคานานัตาวนีโนอิติมันโตชุติมันโตอันนวันโตยสัสิโนโมทัมานาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวนาง สัตว์ข <speaking S 1> um ีราติสห <Nelson> <speaking> ัสสายคานานตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยาสัสนโนมวันทัพมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสัสหัสสายคานานตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยาสัสนโนมวันทัพมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายาคานาตตาวินโนอิติมนโตชิติมันโตนาวันโตยัสสีโนมรทมาณพิกามุงพิกุนังสมิติงวนังกุมพีโรราชฆหิโกเวปุลัสานิเวชนังพิโยนังสัตตสหัสังยาคานังปะอิรูปะสัติกุมพีโรราชฆหิโกโสปะคาสมิติงวนัง ัจะที่สร้างราชาตารถุภาษาสตีกันทพานังอธิปติมหาราชายสัสีโสปุตตาปิตาสะพาหมโวอินทะนนามาภะาลายที่มันโตชุติมันโตอนนาอันโตยะสัสีโนมัวธมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวานังท่เขีนั้นจะที่สร้างราชาวิรัะ โมตัสสาสติกุมพันธนานัธิปติมหาราชายาสัสิโสพุทธาพิทัสษพหานุอินทนามามหาภลาอิติมโตชุติมโตนนาวันโตยะสัสิโนโมนามนาภิกขามุงภิกขุนางสมิติวนัง ปชิมันจติสังราชาวิรูปโคภสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสัสิโสปุตตาปิตาสะมหโวอินานามามหาภะัยทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมัวธามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนางอุตตรันจติสังราชากุเวโรตปัาษาสติยักคานังอธิปติมหาราชายัสัสิโส ปุตตาปิตาสภะหัวอินธนามามหาพลาอิทิมันโตชติมันโตนาวันโตยัสสีโนมวันทามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางปุริมาทิสังทตาระโตทักกีในนาวิรูหะโกปัชิมีนาวิรูปะโกกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัต ทัตันละมานาอัทถังสุวณีกาปิรวัฒเวเตสางมายาวิโนทาสาคูวันจานิกาสถากะมายาคูเตนทูเอกเตนทวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามเสโทจะกินุขันโทนิขันโทจะปนาโทปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตะลิกิตาเซโน นาคันทัพโพนาโร,ราชาสโนสโพอ,อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรุสุริยวัชาสาเอเตจันเยจะราชานโนคันทัพพาสหาราชุพิโมทธมานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงวนาณาธาคูนาภาสา ทาคาวิสาลาสหตัชกากัมพลัสะตระคูปายคาสหายาติพิยามุนาทตรทาจาคูนาคายสสิโนเอราวนุมหานาโคโสภาคาสมิติงวนังเยราาเยนาคาราเชสหสาหรันติธิปาธิชาปักิวิสุทธาจักขูเวหายส Dewana Macapata Citra Suparna Iti Tesa Namang Apa Yang Tatana Kara Sana Masi Suparna To Hema Makasi Putho Sana Hahi Wacahi Naka Sarana Makang Suputang Citao Wasira Hatena Samutang อาสุราสิตาภาตโรวาสาวาสาวเสติทิ่มันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอาสุราธานเวคสาวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหสตันจะผลิปุตานางสพเวโรจนามกาสนัยหิตว่าพระเริงเสนางราหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานีพระทันเตภิกขุสมิติงวันสมิติงวันนางอโปจจเทวาปฐวีเจติโชวาโยจะทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจะสจะยะสาสาสาฮมีตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโน ทัศเตทัศธากายาสาเพนานตาวนิโนอยู่ทีมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยะสสิโนม่วนทัศนาพิกามุงพิกุนังสมิงจิงวานังเวณทูจ่าเทวาสหารีจ่าอสัมาจ่าตูเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุระกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระกิตา นักขตตานิอุปปุระคิตวาอาคูมันทวลาหกาวัสวนังวัสโวเศธโศสกุปะคับปุรินทโธทัศเตทัสสัทกายาสเปนานัตตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสีโนโมทัมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวนังอาถาคูสังหาภูเทวาชละมาคิสิคาริวา อริทกาจโรชาจะอุมาภูพานิพสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตตาจะอนิชกาสุเรยยรุจิราคูอาคูวาสวาเนสิโนทัศเตทัศธากายาสเพนานตตาวิโนอิทธิมันโตชติมันโตนาวันโตเยสสิโนโมทรมนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวานัง สมานามหาสมานามะโนสามมาโนสุตมะคิตาปะทุสิกาคูอาคูมโนปะทุสิกาอัถคูหารโยเทวาเยจารโอหิตาวาสิโนปะระคามหาปะระคาคูเทวายะสัิโนทัศเศรษฐะทัศธากายะสัเพนนาตตาวินโนอิติมนโตชิติมนโตอันนาวันโตยะสัิโนมรธัมมนาพิกามุงพิกูนังสมิติงวนังสุกา การุมหาอรุณาคูเวคณะสาสาฮโอทาตะคายะปาโมคคาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตามหาราคชามิสกายะมิสกาจายัสสิโนธานายังอาคาปิชนโยทิสาภิวัสตีทัศเศรษฐทัศธากายาสเพนานตาวนีโนอิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน มนธรรมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกะจายสสิโนสัมพิตกาการมาเสรษาโชติมานามาจาสาวานิมาลรติโนอาคูอัทาคูปรนิมิตาทัศเตทัสสาธายาสภพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนัวันโตยะสัสสีโนโมทัมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนางสะเทเทเวเทวานิกาาสะเพนานัตตะวานีโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสะหาปวุทธาชาติมักขีรังโอคตินนามะ นาสวังทักเขโมคะตรางนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรามาโตจัปุตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโอติโสจัโสปะคะสมิติงวะนางสหัสสะพระมาโลกานางมหาพระมาทิพิตตททติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสท่เสธาอิสราโค ปัจเจกวะสวะติโนเตสัญจามจโตอาหาริโตปาริวาริโตเตจสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะคันนะหัสสามันติยังเอทถะคันนะหัตถาพันธตะราเกนะปันธมัธุโสมนตาปริวารเธมาวโหมุนจิตฺถาโกจินังอิติ ัทธะมหาเสโนกันนห a เสนังอปิอปิสยิปานินาตนมาหัจจะสรังกตวานาเพระวังยถาวะปาวุสโกเมโกธนยันโตวิสวิชุโกตัทธาโซปจุทา a วัตติสังกุธโธอัสยังวเสตันจาสภังอภิญญายะวะขิตวานาจกุมา ตโตมัณฑิยัสสธัสสาสาวกะเฆศาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชฌานาสาภิกขโวเตจะอตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสาศาสนานังวิตระอะเกหิปะกำมงเนสังโรมังเปอินทชยงสัพเพวิชิตะสังฆามาพะยาติ ฉันิสุตาติมงคลจักรวาลใหญ่สิริทิตมาติเตโชชยาสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการาสสะสัพพันตรายนิวารณะสมัธัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติสัมมหาปุริสั लaksanaanuphavena ase tayaanuphayantsanaanuphavena atutarasatamangalananuphavena sapphanalangsitaa siyaanuphavena ketumalanuphavena thasaparamitanuphavena thasaupaparamitanuphavena ทัศปรมัตถะปารมิตานุภาเวนะเสีลัสะมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาพเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะ ธัมมกันทานุปภาเวนะนวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะอัตถังคิกามคานุปภาเวนะอัตถสมะปติญาณุปภาเวนะฉฬวิญญาณุปภาเวนะตทสูัจจญาณานุปภาเวนะทัสสะผลญาณานุปภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุปภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาวေฆานุปภาเวนะสัพพะ สัพพะปริตานุภาเวนะรัตนตยะสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคาโสกุปัฏวะทุขโทมานาสุปายาสานิวัตวินัสันตุสัพพะอันตรายาเปียวินัสันตุสัพพะสังกปาตุยหังสมิชันโตทิฆายุตาตุยหังโหตุ สัตว์สหิเวนะสมังคิโกโหตุสัพพธาสักอากาสาอากาสาปภาวะตาวะนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักตคากาเทวตาสัตตาตุมเฮอนุราคันตุ ภาวตุสาพัมังขารังละขันตุสาปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพรวันตุเตภาวตุสาพัมังขารังละขันตุสาปเทวตาสัพพุทธามานุภาเวนะสัทธาโสตีพรวันต er ุเตภวตุสาพัมังขารังละขันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตีพรวันตุเตนักตัยะกะพูตานัง Papakah ni warana perita sanu paak hantawatesang uppatwe na katanya kaputanang papakah Ha ni warana Parita sanu paak tan hantawawatesang ติกะรัตะคาถาอตีตังนานวาขเมยะนาปฏิกังค์อนาคตังยถาติตังเปหนนันตังอปัตตันจะอนาคตังปัจจุปนันจายโยธรรมังตัตทาตทัตทวิปัสสติสังวิหิรังสังคุปังตังวิทามะนุะหู พระรูหายเยวัดเชกะวัดเชวะกินจะมาตับังโกชัญญามรณงสุเวนาฮีโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนามัจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมะทันทิตังตังเวพัะเทกะ รัตตุติสันดูอาจิกเตมุนีติอภินะปัจเจเวขนะปัะถะชะราธรรมโมมหิชะรังอนัตติโตพยาทิธรรมโมมหิพยาทิงอนัตติโตมรณะมรณะธรรมโมมหิมรณังอนัตติโต สัพเพหิมีปิเหิมะนาปหินานาภาววินาภาวกัมมะสโกมหิกัมมะทายาทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปสิปติสารโนยังกัมมังกฤสามิกัลยานังวาปาปะกังวาตัสะทายาทพระวิามีเอวัง อัมเีเห็อภินังปัจเจเวขิตาพัง